เฮ้ย กูว่าใช่
กูก็ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้โอ้ย
มึงนี่เล่นตลอดเลย
คนอารมณ์เพลงเนาะ
เฮ้ยเอ็งสองคนน่ะ รู้อะไรมาวะ ถ้ารู้ไหนเอ็งลองบอกสิ
ผู้หญิงคนนี้
ก็คือ
ยังไม่กลับอีกเหรอ กลับได้แล้วพ่อจะบน จ้ะพี่
เดี๋ยวมา อย่าเพิ่งไป เอ็งสองคน บอกมาเดี๋ยวนี้เลยว่า มายเป็นใคร
ก็ไอ้ลอกมึงบอกกันไปสิวะ
โอ้โห
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ก็ผู้หญิงคนนี้อ่ะเธอก็คือนางเอกลิเก ข้าไปดูมาทุกคืน
โถ่เอ้ย คือแค่อีนางเอกลิเก
เอาไปกันแล้วไปอีกแล้ว เฮ้ย
พี่กลับบ้านจ้ะ
โอ้โห กูอีกแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยว กูเอาคืน
เอาคืนโถ่ยนาย กรรมของกู กรรมของกู
มันเกิดอะไรขึ้นอะไม้ บอกพี่ได้ไหม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ ช่างมันเถอะไป
ไป รอพี่ด้วย
เสียงใครนะไม้
โอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
โอ้ยไม่ใช่เฮียจ้าคนโอ้ยกลายเป็นเฮียซะแล้วกู
ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับไมค์ ไม่อยากให้ ไมค์เข้าใจไอ้ติ๊กผิด
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะพี่
โอ้ ก็เรื่องมันมีว่าอย่างนี้ แต่ก่อนเนี่ยไอ้ติ๊กเนี่ยมันเคยมีแฟนอยู่คนนึง แล้วแฟนของมันน่ะถูกพระเอกลิเก แย่งเอาไปมันก็เลยมีปมเลยพานเกลียดลิเกนะสิ
แต่พี่จำไว้นะ อาชีพลิเกเหมือนกันก็จริง แต่คนเรามันไม่เหมือนกันจะมีจะเลวจะชั่วยังไงก็ไม่เหมือนกันและถ้าหากว่าเขาจะเหมารวมแบบนี้เขาก็ทำไม่ถูกงี่เง่า
เอา โอ้ย แหมปลาสลิดตากแห้ง หุ่นอย่างกับไม้กระดานเสียบผี เฮ้ย ให้หง เราจะทำยังไงดีวะให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกัน ข้าดูลักษณะแล้วนะเว้ย ไอ้ติ๊กเนี่ยมันก็ชอบนางเอกลิเกคนนี้ นางเอกลิเกคนนี้ก็มีทีท่าว่าชอบไอ้ติ๊ก เราจะทำยังไงให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกัน เฮ้ยอันนี้ข้ามีแผนเว้ย
มีแผน
เอาหูมา แค่หูซะมั่งนั่นน่ะเหม็นเชีย
ทำไมวะ
เอาหูมา
อ๋อ อะไรมึงพูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องเลย
ว่าโธ่ มึงก็ตั้งใจฟังสิ ตามนี้
เออโอเค
ไปแยกย้ายกันไปเร็ว
ตามแผน
รับรองเสร็จแน่นอน โอ้ นั่งอยู่นี่นี่เอง โอ้ย ติ๊กเอ้ย เอ็งจะมานั่งอมทุกข์ทำไมวะ ทำไมไม่ทำตัวให้มีความสุข เอ็งจะไปว่าน้องมายเป็นนางลิเกมันก็ไม่ถูกนะ เอ็งอย่าลืมสิ ว่ากำพืชของเอ็งอ่ะมาจากอะไร ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่เอ็งอย่าลืมกำพืชของตัวเอง
ที่ไอ้รอกพูดมานะมันก็ถูกทุกอย่างไอ้ติ๊ก
ใช่
มึงจะมาเหมารวมไม่ได้ ถึงว่าเขาจะเป็นนางเอกลิเกมึงจะมารวมแบบนี้ไม่ได้ เพราะคนเราต่างคนต่างจิตใจ กูก็ไปเจอน้องไมค์มาแล้วกูดูแล้วน้องไมค์อ่ะเขาก็มีใจให้เองเหมือนกัน
ใช่ใช่
มึงจะมานั่งอมทุกข์อย่างนี้ได้ยังไง เฮ้ย
ก็แล้วแต่เองนะติ๊ก เองลองถามใจของเองแล้วกัน ว่าใจของเองอ่ะ ต้องการอะไรเองจะหนีอะไรเองก็หนีได้ แต่เองหนีใจเองไม่พ้นหรอก ทำตามใจที่เองปรารถนาสิวะเองจะมานั่งงมทุกข์อยู่ทำไม ข้าก็ช่วยเองได้แค่นี้แหละแล้วแต่เองแล้วกันเก็บไปคิด
มันก็จริงอย่างที่ไอ้รอกมันพูดทุกอย่าง ทำตามใจที่เองอยากทำ เองก็ไปคิดเอาละกันคืนนี้ลิเกเล่นเป็นคืนสุดท้าย เองก็คิดเอาก็แล้วกันนะข้าไปละ
จ้าเอ๋ ไหนบอกไม่มาไงติ๊ก
เนี่ย มึงอะปากไม่ตรงกับใจมึงบอกมึงจะไม่มาไง
อะไรมึงสองคน มึง บ้าเปล่า มาหาข้าวกินกูจะกลับแล้วบ้าไปแล้วมึงสองคนบ้า
เนี่ยแหละนะเขาบอกว่าปากมันไม่ตรงกับใจ
เป็นไงแผนกูสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว
จับมือใช้ได้
ตามมันไปดู มันไม่ได้ไปไหนหรอกมันอยู่ในงานนี่แหละ
ไปไปไป
อยากกินน้ำเว้ยคอแห้งกินดัวมากไปสั่งน้ำปั่นกินสักหน่อย พ่อค้ามีน้ำอะไรปั่นมั่ง
โอ้ ร้านผมมีเยอะแยะเลยครับมะนาวปั่นส้มปั่นสับปะรดปั่นแตงโมปั่นจะรับอะไรปั่นดีครับ
งั้นผมเอา3 ล้อปั่น
โอ้ยมึง
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เล่นไม่รู้เรื่องมึงรู้ไหมวะเนี่ยแล้วพ่อค้าเขาเล่นกับมึงไหมเนี่ย
มึงสั่งเป็นยังไงล่ะ
กูสั่งเป็นสิวะ
งั้นมึงลองสั่ง
อย่างนั้นพ่อค้า
ครับ
ผมขอเอาลูกเต๋าปั่นแล้วกัน
เต๋าปั่น
มีไหมเต๋าปั่นเต๋าปั่นมีไหม
มีแต่มีดปั่นเนี่ยเอาไหม
อยู่ไม่ได้ไปแล้วเว้ย
เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่ วันแรกก็เอากูเขาแล้ว กูยังขายไม่ได้อยู่ เฮ้ย
ดูจิ้งหรีดสิขาวจั๊วเลยเว้ย
มันไม่ขาวอย่างเดียวนะเว้ยมันอวบด้วย
ปากก็แดง
ยิ้มก็สวยเห็นไหมล่ะ
ดักแด้ อวบเชีย ขาวเชีย
แม่ค้าก็น่ารัก
ถูก เอาสัก20ไหม
เอา
เฮ้ย เมียพ่อค้าน้ำปั่นว้าย